ตัวสุดท้าย
รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ชมรถเก๋งมือสองด้วยกันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ และคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะขอนำเสนอให้ชมเป็นรถ Honda City เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ จะค่อนข้างมีอายุกันหน่อยนะคะ แต่ก็ยังขับกันแดดกันฝนกันได้ ยังวิ่งได้ไปได้ทั่วไทยนะคะ รถมือสองต้องเน้นย้ำกันว่าตามสภาพค่ะ เพราะรถต้องมีเสื่อมโทรมบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ราคาคันนี้ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน ภาษี หกหก ไปต่อเองค่ะ เล่มครบ ขับขี่วิ่งได้ วิ่งทางไกลได้ด้วยนะคะ สีมีริ้วรอยบ้างค่ะ ตามกาลเวลานะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สนใจดูรถได้ที่หลังตลาดกลางอยุธยาค่ะ สามารถโทรคุยสอบถามคุยโดยตรงได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่ข้อมูลของรถ พร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วย สนใจยังไงนัดไปดูตัวจริงกันด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่านเองค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ